ไปที่เรื่องร้อนอีกหนึ่งเรื่องที่มีการถามกันนะครับคุณผู้ชมว่าอยู่ที่ไหนแล้วไม่ติดคุก
ค่ะ ต้องอยู่วิทยานะคะช่วงนี้ถ้าเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกอย่างนี้ไว้ก่อนเลยนะคะกรณีของนายบอสอยู่วิทยาทายาทเครื่องดื่มชูกำลังที่ชนตำรวจเสียชีวิตเมื่อปี 2555 แล้วก็คดีกลับมาถูกพูดถึงแล้วก็ถูกสังคมตั้งคำถามหลายคำถามอยู่เหมือนกันนะคะทีนี้จากกรณีที่พยานปากเอกของคดีนี้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็ประชุมร่วมกันแล้วก็ลงพื้นที่ปรากฏว่าพบหลักฐานเพิ่มเติมเป็นหลักฐานใหม่ก็คือเหมือนจะมีรถคันหนึ่งที่เป็นรถต้องสงสัยนะคะขับตามรถของผู้เสียชีวิตค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สภ.ภูพิงราชนิเวศที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายเนี่ยก็นำตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานเดินทางมาประชุมร่วมกันค่ะเพื่อที่จะสอบสวนเรื่องนี้กันต่อแล้วก็ตรวจสอบยานพาหนะนี่คือภาพกล้องวงจรปิดที่เกิดเหตุนะคะ รถจักรยานยนต์ทั้งสองคันเนี่ยมีการเฉี่ยวชนกันแล้วก็เลยทำให้นายจารุชาติมาศทองซึ่งเป็นพยานปากเอกในคดีของนายบอสอยู่วิทยานั่นค่ะเกิดการชนแล้ว ทีนี้นายจารุชาติมาศทองอายุ 40 ปีเขาเป็นชาวตำบลม่วงคำอำเภอพานจังหวัดเชียงรายเป็นพยานคดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาเขาเสียชีวิตนะคะตำรวจก็ประชุมหารือร่วมกันแล้วก็นำภาพจำลองเหตุการณ์ที่ผู้ตายหรือว่านายจารุชาตินั้นขับขี่รถจักรยานยนต์มาจากถนนคันคลองชลประทานแล้วก็เลี้ยวขวาที่ประตูเกษตรมช.แล้วก็เลี้ยวซ้ายที่แยกเชียงรายมุ่งหน้าสู่ถนนนิมมานเหมินแล้วก็ขับติดตามกันมากับคู่กรณีแล้วรถของผู้ตายเนี่ยแล้วก็คู่กรณีเขาจอดติดไฟแดงด้วยกันที่สี่แยกรินคำค่ะก่อนที่จะเลี้ยวตามสัญญาณไฟเขียวมาตามถนนห้วยแก้วขาเข้าเมืองเชียงใหม่จนมาถึงจุดเกิดเหตุรถจักรยานยนต์ของผู้ตายหรือว่านายจารุชาติเนี่ยไปพุ่งชนท้ายรถจักรยานยนต์ของคู่กรณีตามที่เราเห็นในคลิปเมื่อกี้นะคะทีนี้ก็มีการเชิญตัวนายสมชายตาวิโนอายุ 50 ปีชาวตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่ซึ่งเป็นคู่กรณีส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่มาสอบสวนปากคำในฐานะพยานอีกด้วยนายสมชายเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่าตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่ายังรู้สึกเจ็บหน้าอกอยู่ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดในรัศมีบริเวณรอบๆที่เกิดเหตุในช่วง 3 กิโลเมตรนะคะว่าผู้ตายเนี่ยเขาขับขี่รถจักรยานยนต์มาจากทางไหนก่อนที่จะมาโผล่ตรงถนนคันคลองชลประทานตรงใกล้จุดเกิดเหตุนอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยปรากฏว่าเขาไปเจอรถยนต์ต้องสงสัยค่ะรถยนต์คันนี้เนี่ยไม่ทราบสีแล้วก็ยี่ห้อแต่มีโคมไฟ2ดวงแล้วก็ขับติดตามรถผู้ตายมาก่อนที่จะเกิดเหตุนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างสอบสวนว่ารถคันที่ขับติดตามผู้ตายมาก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าจะเป็นการขับไล่ผู้ ตายมาหรือไม่ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างสอบสวนแล้วก็รวบรวมหลักฐานอยู่ ทีนี้ก็มีสื่อมวลชนบางสำนักมีการเสนอข่าวแล้วก็อ้างว่านายจารุชาติผู้ตายหรือว่าพยานปากเอกคดีของนายบอสเนี่ย ทำงานอยู่สำนักงานทนายความแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะคะแต่ว่าจากการตรวจสอบก็ยังไม่มีใครยืนยันเรื่องนี้ แล้วก็พอผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบตามที่ปรากฏเป็นข่าวนั้น ก็ไม่พบสำนักงานของทนายความที่เป็นข่าวที่กล่าวอ้างมานั่นเองค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ